ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับว่ามาคุยกันเรื่องการเลี้ยงลูกไก่บ้างนะครับ แวะมาดูกรงลูกไก่นิดนึงนะครับเป็นกรงอนุบาลลูกไก่ หลายท่านที่มาที่เที่ยวด่านเกวียนเห็นกรงแต่ยังไม่เคยได้เห็นข้างในนะครับวันนี้จะพาเข้าไปดูข้างในกันว่าเราทำงานอะไรยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ก็เป็นกรงลูกไก่ซึ่งหลายๆท่านที่เลี้ยงไก่แล้วเดี๋ยวรับรองว่ายังไงต้องมีลูกไก่แน่นะครับแต่ทีนี้เราก็มาแชร์ไอเดียว่าแล้วเราดูแลลูกไก่ยังไงบ้างนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยก็คือในกรงเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการทำความสะอาดนะครับโดยการผสมเดสตอลนะครับเนี่ยใส่ขวดแบบนี้นะ แล้วก็ไปฉีดพ่นแล้วก็ขัดล้างตามพื้นตามอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะว่ากรงไก่ก็อย่างว่านะครับสวยแค่ไหนก็ไก่ก็อื้ออยู่ดีแต่เราก็ต้องดูแลทั้งความสะอาดนะครับแล้วก็ใช้แป้งนะครับใช้แป้งหมา แป้งของหมาเนี่ยโรยตามมุมขอบต่างๆ ตามมุมขอบต่างๆเลยนะครับให้ขาวเลยนะครับเพื่อจะไล่แมลงต่างๆนะครับแล้วก็ตัว ไม่พึงประสงค์ตัวนี้ก็ใช้ดีมากนะครับตัวนี้ก็ เรื่องของการดูแลข้างในนะทีนี้เรื่องพื้นเรื่องฝาผนังเรื่องอะไรเราก็ใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดอย่างนี้นะครับแปะแล้วก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้เราก็ถอดมาแล้วก็มาล้างมันก็จะสะอาดบ่อยๆพื้นนะครับพื้นหลายๆท่านอาจจะใช้เป็นพื้นกระดาษพื้น ตัวกระดาษหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆแล้วก็ม้วนนะครับแต่เราใช้แบบนี้ใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ด นะฮะเราใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วเราก็ชักเข้าชักออกได้ตัวนี้พอไก่อึลงไปนะครับเราก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดตัวนี้ ปาด ปาดทำความสะอาดออกใช้เกรียงนะครับปาดขี้ปาดอะไรออกได้เลยนะครับแล้วก็เอามาใส่ใหม่อย่างเงี้ย ถ้ามันสกปรกมากก็ไปล้างนะครับนี่ก็คือพื้นของ กรงนะครับใช้เป็นตะแกรงอย่างนี้นะถ้าหลายๆท่านมีลูกไก่น้อยอาจจะเป็นกล่องกระดาษกล่องแล้วก็ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์โบรชัวร์ต่างๆ แล้วค่อยๆเก็บทิ้งทีละแผ่นก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นถาดน้ำนะครับถาดน้ำเราก็เลือกใช้ที่มันตื้นนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับจะให้เห็นความแตกต่างระหว่างถาดทั่วๆไปนะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นนี้หาไม่ได้นะครับรุ่นนี้จะหาซื้อได้ที่ดูโฮมนะแต่ถ้าหาซื้อไม่ได้นะครับให้เราใช้เป็น ลูกแก้วนะครับลูกแก้วใส่ลูกแก้วใส่ไว้เลยนะครับเพื่อบางทีลูกไก่ตกน้ำนะครับแล้วเอาลูกแก้วใส่ไว้รอบเลยนะครับแล้วก็ลูกแก้วเนี่ยข้อดีของเขาคือล้างทำความสะอาดง่าย นะครับใช้ลูกแก้วดีกว่าลูกแก้วใส่รอบๆเลยนะครับไม่งั้นถ้าเกิดไก่ตกน้ำไปก็ยังสามารถขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับแต่ก็เกิดขึ้นได้ครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เราก็พยายามป้องกันให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็กระปุกข้าวนะครับกระปุกข้าว ดี ไอ วาย นี่นะครับหลายๆท่านถ้าเกิดติดตามด่านเกวียนตลอดก็จะเห็นกระปุกข้าวสไตล์แปลกๆอย่างนี้นะครับใช้งานได้จริงนะครับจากกระป๋องกระแป๋งพลาสติกเอามา ดี ไอ วาย ใส่ไม้แขวนเสื้อเข้าไป นะครับเจาะรูใส่ไม้แขวนเสื้อแล้วข้าวก็จะร่วงออกมานะครับ ตัวข้าวเราเติมนี่ใช่ไหมครับก็จะร่วงมาซ้ายขวา ข้าวเราซื้อมานะครับฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีที่จะประหยัดที่สุดนะครับใส่ตะแกรงดำข้างล่างเห็นไหมครับเพื่อที่จะเวลาคุยเขาก็จะคุยหกน้อยมากนะครับฉะนั้นข้าวกระสอบละห้าร้อยกว่าบาทตอนนี้ก็ กินได้เต็มๆนะครับถ้าเรารู้จักที่จะดัดแปลง นะครับเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะมีคลิปแยกให้อีกทีนะครับนี่คือกระปุกข้าวนะครับนี่ก็เป็นการดูแลลูกไก่แบบง่ายๆนะครับจะได้มีลูกไก่ที่แข็งแรง แล้วก็ทำงานสะดวกนะครับหลอดไฟแนะนำให้เป็นหลอดแบบนี้นะครับหลอดแบบที่กลมหลอด แอล อี ดี อย่างเงี้ยนะครับจะไม่ร้อนมากนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงอากาศหนาวหรือว่า อากาศร้อน ร้อนอากาศไม่ค่อยร้อนอยากให้เพิ่มความร้อนในกรงนะครับก็ใช้เป็นหลอดตะเกียบแบบนี้นะครับประหยัดไฟแล้วก็มีความร้อนด้วยแต่ไม่ร้อนมากนะครับแต่ข้อดีกว่าหลอดไส้ก็คืออายุการใช้งานนาน นะครับถ้าเป็นหลอดไส้เนี่ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเพราะว่ามันเป็นขดลวดใช่ไหมครับพอกระทบกระเทือนนิดนึงก็ขาดนะครับนี่ก็ด้วยความปรารถนาดีจากไก่แจ้ด่านเกวียนนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ